ครับวันนี้จะมารีวิวเป็นตัวนกแดงเหมือนเดิมนะครับที่เป็นระบบขับเคลื่อนพร้อมแล้วเนาะ นะครับระบบขับเคลื่อนทำงานแล้วนะและลองกับรถ standard นะครับเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะเปิด ซี สอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวมา test standard กันนะครับอันนี้เดิมๆนะไม่ได้ตัดปาดอะไรนะครับมา มาเดี๋ยวไฟ set up เดี๋ยวดีก็ ขึ้นแรม ขึ้นแรมเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นแรมโคตรดี เอาไม่ออกนี่ดิ เฮ้ย เหนียวจังวะ โอเค ข้อหนึ่งศูนย์
เฮ้ยอ่านหน้าเล็บหลุด
เร็วๆพี่หน่อย ลืมบอกนะครับว่าเป็นกติกา standard นะครับชนะสามในสองเหมือนเดิมนะ เดิมๆนะครับมา ข้อนำหนึ่งศูนย์เดี๋ยวพัน set up เดี๋ยวนี้ก็ ฮึบ โอเค รอบแรกผ่านผมชนะหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวกัน standard จะ test แค่สิบรอบนะเพราะว่าเปลืองมันนาน เดี๋ยวพา set up เดี๋ยวดีก็ เฮ้ย เอาว่ะ ไม่เชื่อว่ะ ขึ้นแรมดีจัดเลย อือ โอเค เดี๋ยวขอเช็คอาวุธก่อน อาวุธไม่ติดพื้นนะ เอาจริงควรใส่หน้ามิลาดแหละให้มันลอยนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไร เล่นไปก่อนมา เดี๋ยวใช้ setup Ready go เออ เออ โอเค สองศูนย์ ตามเป็นทันนะ นี่พ่อไม่ตัดคลิปนะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ มอเตอร์แรงจัง พ่อควรเปลี่ยนล้อเป็นมิลาดไหมเนี่ย
อืมไม่รู้อะไม่รู้จัก
มารอบที่สามจะพอย set up Ready go หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวพอย set up Ready go หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ สองแล้วเออ รอบที่สามสองศูนย์นายไม่ชนะพ่อเลยเนี่ย
อืม รถมันรถมันไม่ดีอ่ะ
มาเปลี่ยนมาละเปลี่ยนเดลต้ามา
อืม
มันไม่เหมาะปะวะ แล้วนะทุกคนขอเปลี่ยนเป็นเดลต้า รับฟ้าอาทิตย์อยู่ลูก
ในห้องในห้องไปเอาเลยในห้องในห้อง
เปลี่ยนเป็นเดลต้าจะสูสีขึ้นลองดู เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปเอาชนะอย่างเดียว สวยเดลต้าแจ่มเลย หน้าจิกจิก มารอบที่สี่ ลองเปิดดิ เดี๋ยวไฟ set up เดี๋ยวดีก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ยไม่ต้อง ของพ่อเหมือนหน้าติดพื้นเลย เขาเบรกครับของพ่อเหมือนหน้าติดพื้น อืมพ่อเปลี่ยนล้อ ล้อแท้ นะหาล้อแท้นะ อย่าหลุดนะเฟือง ครีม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  สักครู่นะครับท่านผู้ชม อย่างยูทูบเบอร์เรียกท่านผู้ชม ใส่ล้อมิลาดน่าจะยกขึ้นหน่อย ลองดูดิใส่ล้อมิลาดเป็นไงโอ้ไม่ยกหน่อยเฮียยกลอย ใส่เล็บแป๊บ แน่นหน่อย ตรงนั้นน้อง อืมอ่ะทีนี้หน้าลอยแล้วอาการเปลี่ยนแน่ รถไม่จะวิ่งยังไงนะลองดู สติ๊กเกอร์ไปไหม มาเมื่อกี้พ่อชนะหนึ่งศูนย์ค่ะ
ครับ
รอบที่สี่พ่อชนะหนึ่งศูนย์จะไฟ set up เดี๋ยววีโก้ โอ้โหเป็นคนละโลกเลย ขอหน้าจิ้มจิ้มหน่อยเร็ว เออ สองศูนย์ ก็ยังชนะวะมันจะตึงเกิน รอบที่สี่ น้องชนะมาสี่รอบติดแล้วนะ มา รอบที่ห้าเดี๋ยวไฟ set up เดี๋ยววีโก้ ดูมันดัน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  ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเล็บหลุดเล็บใครเล็บนาย มาแล้วฮึบโอ้โหลุกใส่ เออ ขึ้นแรมรอเหรอลูกชมวิวเหรอลูกไม่หมุนลูกไม่หมุนไม่หมุน อู้ไปเข้าเขาลงอีกเออ มาแล้ว มาแล้วสวนหน้าไปดิ อืม หนึ่งสองปล่อยไหล ใส่เล็บก่อน เอาว่ะ เนี่ย นกสองเล่น standard โคตรเดือด
พ่อ
หืม
แล้วตอนหนูแข่ง standard หนูต้องใช้คันนี้เหรอ
ยังไม่รู้ไม่แค่เซตไปเฉยมา เดี๋ยวไฟ set up เดี๋ยวดีโก้อือ อือเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าไปไหม เดี๋ยวไฟ set up Ready go โอเค ถ้ารอบผ่านไปพ่อก็ยังนำสองศูนย์ตลอด มา เดี๋ยวไฟ set up รอบที่หก ready go
ไป
เดลต้าต้องเอาหน่อยลูก
ไป เก้า
เออ เออ
สี่ สี่
โกงไปปะวะ
ทู วัน
มา
สี่
เดี๋ยวไฟ set up
ไป
ready go
เก้า
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วรอบที่หกสองหนึ่งมา
ไป อ้าวไป
เฮ้ยหนึ่งเท่ามา
ไป
เดี๋ยวไฟ set up ready go รถพ่อดึงขวาว่ะ
ไป
เนี่ยดึงขวาเดียวเลยไปแล้ว มาแล้วอือเอ้ย เออเออ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแหลมไปแล้วลูกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอเค เปลี่ยนฐานเปล่า รอบที่หกผ่าน เยี่ยมมันว่ะ มันดิชนะอยู่คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวไป set up ready go มาแล้วทุบโอ้ยเตะไม่โดน เออโอ้ไม่ออกว่ะ เออ เออโอเค รอบที่เจ็ดพ่อนำหนึ่งศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คขอเช็ครถก่อนมันดึงแปลกๆก็ไม่มีอะไรติดพื้นนะ อาวุธไม่ติดพื้นล้อก็แตะปกติทำไมมันดึงขวาวะ ขวาเหนียวกว่าเหรอ ลองลูกทิ้ง มาทุกคน มา เดี๋ยวไฟ set up เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าต้องรู้ก่อน เดี๋ยวไฟ set up Ready go อือ นี่ว่าหนึ่งศูนย์เนาะ
ครับ
อือโอเค รอบที่เจ็ดผ่านก็ยังชนะ มา เดี๋ยวไฟ set up ready go เออ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ เดี๋ยวไฟ set up ready go มาแล้ว มาแล้วเอ้ยขึ้นแหลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะหลุด เดี๋ยวไฟ set up ready go ข้อน้ำหนึ่งศูนย์ฮะ มาแล้วเฮ้ย เออโอ้ย เออ อ่าดิฟหลบดิฟหลบอันแน่อันแน่ มาดิ ก็มาดิก็มาดิ เอาที่แปดพันมาเปลี่ยนฐานบ้างลูก น่าเสีย มันโกงอ่ะลูก โกงปะ หน้าไม่ยิ้มเลยลูกกู หน้าไม่ยิ้มไม่แย้มเลย ตกใจนึกว่าหน้าเดลต้าหัก มา มารอบที่เก้า เดี๋ยวไฟ set up ready go มาแล้ว มา เดี๋ยวไฟ set up ready go เออ เออเออเออออกไปดิเหนียวจังวะ เฮ้ยเอาวะ โดนบ้างวะ ฮะ เดี๋ยวไฟ set up ready go อึ๊บ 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 อึ๊บเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งเท่าอยู่ ใช่ปะ ดึ๊บเฮ้ยเล็บใครหลุด เล็บนายเล็บนาย อึ๊บเฮ้ยมันงัดไม่ขึ้น หน้าชนหน้ามันงัดกันไม่ขึ้น <laughs> ตอนที่เก้าผ่าน เอาวะถึงจัด เราที่สิบสุดท้ายมาเดี๋ยวไป set up ready go มันวิ่งเหมือนหน้าติดพื้นแต่มันไม่ได้ติดนะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเค ขึ้นแรม สุดท้าย
ปล่อยแบบโกงๆหน่อยพ่อ
ฮะ
ขอปล่อยแบบโกงๆหน่อย
ขอปล่อยแบบโกงๆหน่อยหมายถึงใครโกง
หนูว่า
มา เดี๋ยวไป set up ready go รถดูดิรถใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดดดีจังอะพ่อ แดดดีเหรอ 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 หนึ่งสองสาม สี่ห้าไปไหมไปเล็บด้วย มาสุดท้าย สุดท้ายหรือเปล่านำหนึ่งศูนย์อยู่รอบที่สิบ มาเดี๋ยวไป set up ready go มาที่ไหน อะไรวะ ขึ้นแรมเขาหน่อย ขึ้นแรมเขาหน่อยลูก หมดมาแล้ว รถพ่อเป็นไรวะเดี๋ยวต้องแก้อาการวิ่งดึงขวา ฮึบเอ้ย มาแล้วมาแล้วมามาแล้วโอ้โหเดี๋ยวดึง ขึ้นแล้วเอ้ยไม่ขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าไปไป ล้อจะหลุด เป็นเพราะล้อหลวมเหรอมันถึงดึงขวา เกี่ยวเหรอวะ เดี๋ยวไฟ set up Ready go มาแล้ว มาดิ เออ เออ เออเฮ้ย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 เออ เออ ฮึบ เฮ้ยไปฮึบเออ สิบศูนย์ ชนะแบบสิบศูนย์ โอเคฮะก็ผลสรุปนะครับสำหรับ standard สิบรอบ อันนี้เป็น standard C สอง แล้วกันนะครับพี่เจบอกให้ test นะก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับยี่สิบสามนาทีเดี๋ยวจะกอให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับคูณสอง นะครับสิบศูนย์ standard โคตรตึงผมครับ